เฉลิมพระชนพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้องค์ราชินีศรีสยาม พระมารดาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรืองรามรุ่งร่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิพนธ์ เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าโรทาเรียนภาคพึงชัยพัฒน์นายกสโมสรโรตารี่อุดรธานี ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมคณะ